ขอบคุณ fan art สวยๆนะครับ สามารถส่งได้ที่ Discord หรือว่า Facebook ได้เลยจ้า เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีเราผู้ที่แสวงหา map ใหม่ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ map นะที่มีชื่อว่า danmachi New Era นะครับผมสำหรับ map นี้นะฮะก็คือ map จากอนิเมะเรื่องมันผิดหรือไงเล่าที่จะพบรักใน dungeon คุณผู้ชมน่าจะเคยดูใช่ไหม ถ้าไม่เคยดูลองพิมพ์ไปนะครับ มันผิดหรือไงจะพบรักใน dungeon map นี้ก็เป็น map อนิเมะที่ผมชอบ map หนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชม เอาแล้วคุณผู้ชมก็เดี๋ยวช่างมันก่อนละกันนะครับช่วงนี้เนี่ยที่พี่ไม่ได้ลงคลิปนะครับไม่ใช่เพราะอะไรเลยหนึ่งคือกูกลัวรหัสกูโดนแบนเหลือเกินครับหลังจากที่ได้ดูใครหลายๆคนเนี่ยโดนแบนไปนะครับก็รู้สึกกลัวรหัสตัวเองจะจะโดนแบนมากๆนะครับแต่ก็คงจะไม่โดนแบนหรอกครับเพราะว่าพี่คือลูกพระเจ้าตากนะครับแหมเดี๋ยวเรานอกเรื่องกันไปมากแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันในตัวเกมนะครับว่าในตัวเกมเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะไปโอ้คุณผู้ชมดูดิโอ้โคตรสวย เหมือนให้ความรู้สึกแบบพี่นะครับเป็นพระเอกนะที่นอนอยู่ตรงนั้นเราต้องการแบบไปผจญภัยนะครับแล้วก็สร้างฮาเลมอย่างมากมายนะครับในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับซึ่งเอ่อพี่นั้นไม่ต้องการสร้างฮาเลมนะครับเพราะว่ากูรักเดียวใจเดียวนะครับผมแม่โอ้โคตรเท่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวนอกเรื่องไปแล้วไปเดี๋ยวไปเริ่มเกมนะครับไปปุ๊บกด play มี customize กับตัวนี้น่าจะเป็นการเริ่มเกมเลยนะครับไปไปที่ customize ก่อนเพราะว่าเราเดี๋ยวผมเฮ้ยอะไรเนี่ยบ้านะฉันรับไม่ได้ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนะครับผมไม่ใช่ผู้หญิงนะครับผู้ชมไปเดี๋ยวมาแต่งตัวกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบอัดนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบ้านผมเกิดอาการเอ่อไฟจะดับได้นะครับเพราะว่าฝนตกอย่างรุนแรงนะครับท่านผู้ชมโอเคหน้าตามีอยู่ให้เลือกสองรูปแบบนะครับท่านผู้ชมจากนั้นก็เป็นการเลือกสีตาเอ่อสีตาต้องแบบไหนดีวะผมที่แบบไม่เหมือนตัวประกอบนะครับเนี่ยมินาโตะชัดๆนี่มันมินาโตะนี่ไงสีผมแม่สีผม เราจะใช้สีโอ้ my god สีนี้แม่งโคตรโคตรจับเท่มากเท่มากเอาสีนี้นะครับท่านผู้ชมมันดู <laughs> เป็นดูเรื่องแสงได้ดีนะครับอันนี้เป็น เป็นกางเกงว้าวกางเกงนี่ต้องแบบเออเป็นคนแบบนี้สักหน่อยหนึ่งต้องแบบนี้ต้องแบบนี้นะกางเกงแล้วก็ อันนี้เป็นเสื้อนะครับโอ้โหนี่แหละ สุดยอดคุณผู้ชมคิดว่าถ้าพี่เข้าไปในตัวเกมเนี่ยสาวๆจะหลงรักพี่ไหมครับคำตอบคือใช่แน่นอนดูการแต่งตัวสุดดูก็รู้ครับว่าเป็นผู้ดีตอนนี้เป็นเผ่านะครับเฮ้ยมีเผ่าด้วยนะครับเล็กตรงนี้นี่ไงครับมันมีเผ่าด้วยว่านี่เลือกเป็นเผ่ากระต่ายก็ได้แถมอันนี้อะไรมนุษย์ธรรมดานะครับอันนี้ยังไม่มีให้เฮ้ยเผ่าหมาป่ากับเผ่าแมว เอ่อพี่ว่าพี่อยากเป็นหมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะเอาเผ่าหมาไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมน่าจะผู้พร่ำทำเพลงเยอะเกินไปละไปเอาเลยฮะท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราเข้ากันมาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้ map ในตัว map นี้ก็ค่อนข้างน่าจะใช้ได้นะครับอันนั้นอะไรเนี่ยกล่องกล่องกล่องลอยฟ้า มีกล่องลอยฟ้าด้วย ก็ตัว map อาจจะยังไม่ค่อยอ่าสมดุลและเสถียรเท่าไหร่นะครับในส่วนของตัว map เนี่ยเพราะว่าคือ map มันเพิ่งเปิดไงนะครับมันยังไม่ได้เปิดตัวเต็มนะครับมันแค่เปิดให้ test เฉยๆไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระบบในตัวเกมเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับกด M ขึ้นมาจะเป็นในส่วนของแบบพวกการใส่โค้ดต่างๆนะครับแล้วก็ game pass ซื้อซื้อเงินได้ซื้ออะไรได้นะครับในส่วนของหน้าต่างตรงนี้ สามารถ reset ตัวละครได้อะไรได้นะครับซึ่งตัว M นี้ก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่ต้องการเติมมันนะจ๊ะต่อมานะครับตัว L จะเป็นในส่วนของอาวุธนะครับแล้วก็เกราะซึ่งอาวุธเนี่ยมันจะให้มาอยู่ประมาณสี่รูปแบบนะครับแต่ละอย่างก็จะเป็นดาบไม้นะแต่มีรูปแบบการจับที่ไม่เหมือนกันนะครับเช่นอันนี้จะเป็นดาบใหญ่นะครับกด equip เข้ามาเนี่ยโอ้แบบนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่ดาบใหญ่อันนี้จะเป็นในส่วนของแบบเดี๋ยวต้องพาไปดูแบบเป็นดาบที่แบบว่าถือมือเดียวครับเน้นถือมือเดียวตีมือเดียวส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบบว่าพวกเอ่อมีมีมีร้านด้วยอันนี้อะไร โอ้ทำไมผลมันใหญ่จังวะนี่แอปเปิลป่ะนี่แอปเปิลอะไรวะทำไมมันใหญ่จังวะโอ้เดินไปเดินมาเลยครับเราอยู่กับเป็นหัวหน้ากิลนะครับใช่ไหมเป็นคนที่มอบภารกิจให้แต่ What the ทำไมตัวเจ๊ถึงเป็นแบบนี้ล่ะครับหรือว่าเจ๊เขาจะกลายเป็นวิญญาณหลอกหลอนแล้วก็ได้นะครับก็อาจจะตายไปแล้วอะไรเงี้ยในนี้เป็นร้านนะครับร้านอุปกรณ์ในเกมนี้เนี่ยมีเกาะว้าเกาะเท่มากอันนี้น่าจะเป็นเกาะระดับสูงนะครับแล้วก็เรียงมาต่ำๆต่ำต่ำต่ำแล้วก็ต่ำนะครับอันนี้เป็นเกาะของพระเอกนะฮะในเรื่องราคาไหนไหนเกาะที่เทพที่สุดราคาเท่าไหร่เอ้าไม่มีรูปเฉยน่าจะยังไม่เข้านะฮะเออราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย เลยเหรอซึ่งเรายังไม่มีสักกระบาทนะครับชั้นบนนี่มีอะไรเนี่ยชั้นบนก็เป็นชุดเกราะให้ดูเหมือนกันนะครับผมว่ามีชุดเกราะอะไรบ้างไปเดี๋ยวรับ quest กันก่อนนะครับอันนี้ใช่ quest ไหมซึ่ง quest ที่จะได้รับตอบแทนคือเงินศูนย์บาทแล้วก็ อะไรของเจวะเนี่ยชิบหายแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบอัดแล้วไปเข้าอันนี้เป็น dungeon นะครับท่านผู้ชมก็คือเข้าไปใน dungeon ครับ เอาเลยฮะตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ใน dungeon แรกแล้วนะครับซึ่งไอเกมนี้เนี่ยมันรู้สึกว่าจะมีอยู่สอง dungeon นะครับที่ให้เห็นกันก็คืออันนี้กับอันนี้นะครับหนึ่งกับสองซึ่งอันนี้คือยังเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเลเวลเรานั้นมันกระจอกเกินไปนะครับท่านผู้ชม มาส่วนหน้าต่างตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ stat นะครับคุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมที่เป็นกับกราฟ มันจะบอกนะว่าเอ่อมีค่าอะไรนะครับอันนี้จะเป็น strength แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้อันนี้ magic แน่นอนอันนี้แม่จะเป็นเลือดอันนี้ความเร็วนะครับส่วนอันที่สองเนี่ย คืออหย่างก็บลูนะครับและนี้เป็นชื่อทักษะ skill Are you sure you would like to make a party โอ้เป็นการสร้างปาร์ตี้นะครับซึ่งเรามาโซโล่นะครับเราจะสร้างไม่ได้เอ้ยนี่ dungeon จะมีคนอยู่ด้วยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอ้มีคนเล่นหกคนเลยเหรอใส่อาวุธเข้ามานี่ไงคุณผู้ชมเดี๋ยวจะ test ดาบทั้งสี่รูปแบบให้ดูนะครับเริ่มกันที่ รูปแบบที่หนึ่งก่อนนะครับกด Q เพื่อเอาดาบออกมานะครับนี่ไงที่ผมบอกนะว่ามันจะเป็นการถือดาบมือเดียวแล้วก็จิ้มปุ๊บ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 นี่มันกอบลินนะครับเดี๋ยวกอบลินกอบลินอ่ะกอบลินเหรอกระจอก มีแต่กอบบิน แล้วก็ตรงนี้จะเป็น stamina นะครับ ซึ่งมันจะหมดเร็วมากๆเลยเว้ย แล้วตรงนี้มีน้ำด้วยนะครับ เป็นน้ำที่เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้เราว่ายน้ำได้ โอ้ สุดยอด อ่ะเดี๋ยวมา test อาวุธกันต่อนะท่านผู้ชมมาอาวุธที่สามนะครับ ไหนดูซิเป็นยังไง ฮึบ โอ้โห ไอ้นี่มันอาวุธหรือไม้จิ้มฟันเนี่ย ส่วนต่อมาอันนี้นะครับ อันที่สอง ไหนดูซิเป็นไง โอ้ อันนี้เป็นคล้ายๆกับเป็นดาบใหญ่เลยนะครับ ถือสองมือ ฮึบ ฟาด ฟาด แต่ตีช้าไปหน่อย แต่ก็ถือว่าแรงอยู่ เฮ้ย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋อ มีของ drop อ๋อ นี่ไงน่าจะเป็นอัญมณีนะครับ ที่เราจะต้องเก็บแล้วไปขาย อ๋อ คุณผู้ชม ผมเข้าใจแล้วเว้ย ก็คือเราฆ่ากอบลินใช่ไหม มันจะบอกแบบ มันจะ drop แบบพวก เออเป็น gem ในตัวมันนะครับ เป็นอัญมณีในตัวมัน แล้วก็เอาไปขายได้กับคนที่เป็นรองกิลตรงข้างหน้านั้นนะครับ คนที่เป็นคนของกิล เออ นี่แหละประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจะได้เงินมา ต่อมาอาวุธอันดับที่หนึ่งนะครับ อาวุธแรกเลย เป็นไง ฮึบ อันนี้เป็นดาบแบบมือเดียวนะครับ ซึ่งจะเก็บไว้ที่หลังแล้วก็ฟาดฟัน ตอนนี้นะครับ เราเจอเพื่อนร่วมทางนะครับ ก็คือเขาไปไกลมากนะครับ เราไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีอะไรนะครับ โอ้โห มันเป็นทางเป็นแบบนี้เลย เรายังไม่เคยเข้ามาสำรวจข้างในแบบ จริงๆจังๆเลยเว้ย อาจจะมีตัวที่มากกว่ากอบลินก็ได้นะครับในนี้คือสังเกตครับมันมีแค่กอบลินนะครับ หลังจากทางออกที่เข้ามา ทางเข้าแบบทางออกโอ้ยกอบลินถือโล่ ว้าว เมื่อกี้มันยังกอบลินกากๆอยู่เลย กอบลินถือโล่ กอบลิน my god มันโหดมาก อ๋อ ยิ่งเข้ามานะครับ มันก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ก็คือแบบมันจะถือโล่ได้อะไรอย่างเงี้ย มีเกาะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปให้ลึกกว่านี้ดูนะครับท่านผู้ชม ดูว่ามันจะแบบเป็นยังไงบ้างไป โอ้ my god นี่คือห้องบอสโอ้ นี่คือห้องบอส เมื่อกี้ไงคุณผู้ชมเห็นไหมอ๋อ มันคือบอสมิโนทอรัสนะครับท่านผู้ชม มันคือบอสมิโนทอร์เก็บ ข้างในก็ยังมีที่ที่ให้สำรวจกันไปต่อนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับกันไปในกิลก่อนละกันนะครับ เพื่อไปขาย gem ตัวนี้ก่อนไป เฮ้ยตรงนี้มีโคลอสเซียมด้วยนะครับ คือเป็นสถานที่ที่เอาไว้สู้กันนะ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นสถานที่ขายเนื้อนะครับ อันนี้อะไรอะ rabbit อ๋อ มันคือเนื้อของกระต่ายนะครับ โอเค พอซื้อสักก้อนได้ไหม ลืมไปไม่มีเงินนี่หว่า เดี๋ยวไปขายก่อนนะครับ ยังไม่ได้ไปขายของเลย มาแล้ว มาขายของแล้วครับ ขอเป็นที่ขาย สาธุ เอ้า มันขายไม่ได้วะ ขายไม่ได้ โอ้ปวดหัวเลย เอาเป็นว่านะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ในตัว map เนี่ยรู้สึกว่าจะยังไม่มีอะไรให้ทำซะมากมายนะครับ ผมก็ลองมาเล่นกันได้แบบหอมปากหอมคอนะครับ ตอนนี้ฟ้าจะผ่าแล้ว โอเคนะคุณผู้ชม ก็คือ map มันจะดีไม่ดีผมก็มาเล่นนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ bye ใครอยากลองเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับไป